สวัสดีครับเป็นปีพีนะครับก็ วันนี้วันที่1มกรานะครับเนาะวันขึ้นปีใหม่นะครับก็มาพบเจอกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเนาะที่ ก็คือนะครับเนาะคลิปนี้นะครับ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับจะมาแบบโชว์พระนะครับเนาะที่ได้เช่าและถูกใจนะครับเนาะสำหรับมาที่ นี่นะครับเนาะ มาเที่ยวจังหวัดตากนะครับคือรอบนี้นะครับเนาะก็ได้เช่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะนะครับก็มา ขออนุญาตนะครับมาโชว์นะครับเนาะ มาโชว์มาอวดกันนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาชมด้วยกันนะครับเนาะ นะครับผมก็ขออนุญาต ที่จะไม่เปิดราคานะมันไม่มีนะครับนะก็คือ นะครับไม่ต้องทักมานะครับผมนะมันคือไม่ต้องทักมานะครับเนาะ ก็ผมก็บอกแล้วนะครับผมก็สายสะสมนะครับเนาะมีพระที่ถูกใจอะไรผมก็ มีแบ่งบ้างนะครับแล้วก็มีไม่ได้เปิดราคาบ้างนะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะ ก็ เอามาชมด้วยกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ได้เปิดราคานะพี่ๆนะครับคือไม่ต้องทักมานะครับผม นะครับก็มาที่บ้านแฟนนะครับก็มาเจอเนี่ยนะครับเนาะเหรียญนะครับพระยาพิชัยดาบหักนะครับปี13นะครับนะพระดีพิธีใหญ่นะครับผมนะนี่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับนะผมคนอุตรดิตถ์นะครับพ่อผมอำเภอพิชัยนะครับนะพ่อผมเป็นคนอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยนะครับเนาะ แม่ผมคนยโสธรนะครับเนาะก็คือนะครับผมอะนะครับเกิดที่ยโสธรนะครับแต่มาโตที่อุตรดิตถ์ นะครับมาโตมาเรียนหนังสือนะครับที่อุตรดิตถ์นะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่นะครับผม ศรัทธามากๆนะครับพระยาพิชัยดาบหักนี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ดูนะครับเนาะ ก็เป็นพระนะครับที่มาตากรอบนี้นะครับนะก็คือพูดกันตรงๆนะครับก็ได้เช่าพระเป็นพระองค์หนึ่งที่ถูกใจนะครับนะคือถูกใจแล้วก็ดีใจที่ได้เช่านะครับ นะครับเพื่อนพี่ๆดูนะครับเนาะ พระเหรียญนะครับเนาะพระเหรียญนะครับสร้างวิธีการปั๊มนะครับเนาะนะครับเราก็ดูกันนะครับเบื้องต้นนะครับเนาะ นี่นะครับไหมครับดูความคมชัดนะครับดูตัวหนังสือนะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือไหมครับ เดี๋ยวนะเป็นแท่งเลยไหมครับนะ เห็นไหมครับอุตรดิตถ์เป็นแท่งเลยนะครับเนาะ ต้องคมนะครับนะธรรมชาติของพระปั๊มเห็นไหมครับนะ ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยนี่นะเป็นรอยคราบน้ำนะครับพูดตรงๆนะครับเขาเลี่ยมเงินใช้มานะครับนะ เขาเลี่ยมเงินใช้มาครับแต่เลี่ยมได้ไม่ดีนะครับเนาะใช้แล้วนะน้ำเข้า เห็นไหมครับนะน้ำเข้านะครับเนาะ นะครับใส่อาบน้ำเล่นนงเล่นน้ำนะครับเห็นไหมครับน้ำเข้าครับนะก็เป็นรอยคราบน้ำนะครับมันก็ เลยไม่ชัดนะครับแต่ก็ยังมีความคมอยู่ไหมครับนะธรรมชาติของพระปั๊มนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นบล็อกบอเต็มนะเห็นไหมครับเนาะนี่ ดูนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเนาะเดี๋ยวชัดไหมเอ่ย คมๆอย่างเงี้ยนะเป็นพี่นะนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ดูด้านหลังนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับผมคนอุตรดิตถ์พิชัยนะครับเนาะแล้วแฟนผมคนตากนะครับเนาะ นะครับคนจังหวัดตากนะครับแล้วก็ดูนะธรรมชาตินะครับเนาะ นะครับก็สมัยก่อนนะครับคือย่าผมอยู่กับย่านะครับเนาะย่าเป็นคนเลี้ยงผมมาย่ากับป้านะครับเนาะ นะครับคือสมัยก่อนที่ย่ากับป้าผมยังไม่เสียนะครับเนาะคือย่าเสียก่อนแล้วป้าเพิ่งเสียตามหลังประมาณ 2-3 ปีนะครับเนาะ นะครับคือย่าตอนย่ากับป้าผมยังอยู่นะครับผมก็จะมาที่บ้านแฟนนะครับเนาะแล้วผมก็จะกลับทางบ้านผ่านจะวิ่งผ่านสุโขทัยนะครับเนาะจะวิ่งผ่านสุโขทัยวิ่งเข้าไอ้ สีสำโรงนะครับเนาะสีสำโรงสีมโหสถไอ้สีสำโรงนะครับเนาะแล้วก็ไปโผล่ตรง มันจะวิ่งเลาะไปนะ2อำเภอนี่แหละสีสำโรงกับสีอะไรอย่างนะครับเนาะนะครับก็ไม่ได้ไป ไอ้นี่ผมจำไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็วิ่งทะลุเข้าไปตรง ข้างหลังนะครับเนาะนะครับมันมีแค่สุโขทัยขั้นนะครับไปวิ่งลัดเข้าตรงนั้นนะครับเนาะ ก็ไม่ไกลมากนะครับสมัยก่อนก็จะกลับบ้านบ่อยนะครับพอย่าเสียป้าเสียก็ เลยไม่ค่อยได้กลับนะครับเพราะพ่อแม่ผมไปอยู่ที่ ไปตั้งถิ่นฐานกันที่ยโสธรแล้วนะครับเนาะนี่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นเหรียญที่ผมนะคนอุตรดิตถ์คนหนึ่งนะครับเนาะคนอำเภอพิชัยนะครับเนี่ยศรัทธามากๆนะครับเนี่ยนะครับเนาะ พระยาพิชัยดาบหักนี่นะครับเนาะดูนะครับเนาะดูอีกทีนะครับเนาะ ฟอนต์นะครับตัวหนังสือของพระปั๊มนะครับเนาะเราต้องรู้นะพระปั๊มนะครับเนาะ นะครับพอเครื่องไม้เครื่องมือเจริญแล้วถูกไหมครับนะครับเขาก็ต้องปั๊มนะครับปั๊มมันครึ่งบล็อกทีเดียวครับนะครับแล้วมันก็ สร้างได้จำนวนที่เยอะและเร็วนะครับเนาะพระรอนะครับเนาะ พระรอเขาทำพระรอเพราะอะไรนะครับเนาะเครื่องไม้เครื่องมือในยุคก่อนนะครับ ในยุคก่อนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ คนที่จะจ้างพระปั๊มได้นะครับมันต้องแบบมีเงินมีทองก็คือเป็นของรัฐนะครับเป็นโรงกษาปณ์เป็นอะไรที่เรารู้กันนะครับเนาะนะครับ มันต้องเป็นคนแบบมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะเขาไม่สะดวกเขาก็เลยเป็นพระหล่อนะครับเป็นช่างชาวบ้านอะไรอย่างนี้ทำได้นะครับเนาะ นะครับแต่ เหรียญอันนี้ตีปี13นะครับเนาะก็คือ มีโรงปั๊มของเอกชนแล้วนะครับมีโรงปั๊มของเอกชนแล้วใช่ไหมครับ นะครับเขาก็เลยปั๊มนะครับเนาะเพื่อที่ จะสร้างได้จำนวนที่เยอะและเร็วและสวยนะครับเนาะพระปั๊มมันก็ต้องสวยกว่าพระหล่ออยู่แล้วนะครับเนาะ พระหล่อกว่าจะมาเทกว่าจะมาหล่อกว่าจะมาหลอมถูกไหมครับ อันนี้รีดแผ่นนะครับปั๊มเลยนะครับสวยด้วยนะครับเร็วด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับที่ผมพูดถึง วิธีการผลิตนะครับอันนี้เหรียญปี13นะครับเนาะ พระปั๊มเห็นไหมครับนะดูตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็ดูโลหะนะครับเนาะ นะครับมีสร้างนะครับเนาะทองเหลืองทองแดงนะครับเนาะ นี่นะครับ ดูนะครับเนาะ เสียดายนะครับเขานะครับเขาเลี่ยมเงินมาเขาเลี่ยมแบบเลี่ยมไม่ดีนะครับน้ำเข้านะครับเนาะ นะครับแล้วก็นะครับจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งที่นะครับ จุดหนึ่งที่นะครับพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหัก เกเยอะเกบาน เกเยอะเกบานนะครับเนาะ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับในจุดที่ คนเฒ่าคนแก่ในอำเภอพิชัยนะครับเขาเล่าเขาบอกกันนะครับนะว่าจุดหนึ่งที่ใช้ดูนะครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ เขาให้ดูนี่เป็นวีนะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะนี่ ดูนะครับเขาจะมีลายเห็นไหมครับเขาจะมีลายแตกเนี่ยนะครับตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกจะมีลายแตกเหมือนเสี้ยนไม้กระดาน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่เดี๋ยว พอดีมีไม้กระดานพอดีนะ คือไม่รู้เกิดจากการผสมเรือหะหรือปั๊มกระแทกนะนี่ เห็นไหมครับจะเป็นเสี้ยนๆอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแตกๆอย่างเงี้ยนะพี่นะครับ นี่นะเห็นไหมครับ <coughs> นะครับปกตินะครับก็จะมีหน้าได้มีหลังได้หรือว่ามีหน้าหลังได้นะครับเนาะแต่องค์นี้นะครับเนาะ ด้านหน้าไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมครับด้านหน้ามีน้อยเห็นไหมครับเนาะเนี่ยตรงเสี้ยนนะครับแต่ด้านหลังพอเห็นนะครับเดี๋ยว ดูด้วยกันนะครับนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือที่ผู้เฒ่าผู้แก่คนพื้นที่เขาบอกนะครับเนาะ ที่เขาใช้ดูกันมันจะเหมือนไม้กระดานนะเป็นเสี้ยนๆเหมือนเขาแตกเหมือนเขาผสมโลหะแล้วเขารีด มันบางหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับมันจะเกิดการ ปั๊มแล้วมันจะเป็นแตกเสี้ยนๆเห็นไหมครับนะที่คนพื้นที่เขาใช้ดูกันนะครับเนาะนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ นะครับเรามีอะไร เราก็บอกกันนะครับเนาะก็คือไม่ต้องเชื่อผมนะครับเนาะแต่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับในมุมมองที่ผมพอจะรู้นะครับพอจะรู้ก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะ นะครับ ก็เขาจะพูดกันเลยนะครับคนพื้นที่คนเฒ่าคนแก่นะครับถ้าดูเป็นรอยแตกเหมือนไม้เสี้ยนไม้กระดานแท้เลย <laughs> เขาไม่ <laughs> คนพื้นที่เขาไม่ได้ไปมองนะพี่นะเขาไม่ได้ไปมองแบบ เฮ้ยนะไอตัวนี้มันต้องโค้งนะเว้ยขีดตรงนี้นะเว้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะเขาสอนมาแบบมึงดูให้มันเป็นแบบเนี่ย ให้แตกเหมือนไม้กระดานนะแตกเหมือนเสี้ยนไม้กระดานนะครับมึงส่องหาตอกเสี้ยนไม้กระดานดูเสี้ยนไม้กระดานดูเก่าปั๊มแตก คือธรรมชาติความคมชัดเนี่ยมัน เป็นธรรมชาติของ พระปั๊มอยู่แล้วนะครับพระแปะพระแท้พระปั๊มอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็ต้องดูอยู่แล้วนะ <laughs> ถูกไหมครับนะพระปั๊มจะไปดูเป็นหล่อมันก็เก๊สิผมพูดถูกไหมครับนะครับ นะครับไม่ใช่เฮ้ย ไอ้เก่งมันบอกให้ดูไม้กระดานก็จะไปนั่งสาแรกดูแต่ไม้กระดานมันก็ไม่ถูกครับคุณต้องดูธรรมชาติก่อนนะครับเนาะ ธรรมชาติ พระปั๊มนะครับมันก็จะคมนะครับเห็นไหมครับมันก็จะคมอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ มันก็จะคมชัดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วเราก็ส่องหาไอ้สิ่งที่ผมบอกนะครับเนาะว่า เนี่ยนะครับเนาะมันจะแตกๆลานๆเหมือนไม้กระบาลนะเห็นเหมือนไม้กระดานไหมครับ เดี๋ยวนะครับเนาะเห็นไหมครับ พอดีที่ผมบอกไปน้ำเข้านะครับเนาะน้ำเข้านะครับเดี๋ยว ผมพยายามจะให้ดูกันนะพี่ เนี่ยเห็นไหมครับนะรอยขวางเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับเป็นเสี้ยนเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับนี่นะ เนี่ยเป็นเสี้ยนเส้นๆนะครับเหมือนไม้กระดานเขา ปีเขาแตกอะ คิดภาพประมาณนั้นเอาอีกทีเอา นะครับจะได้เข้าใจกันนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับนะรอยขวางเนี่ยรอยเสี้ยนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่นะประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะแล้วก็เอามาโชว์นะ <laughs> เอามาโชว์นะครับเนาะขออนุญาตไม่เปิดราคานะไม่ต้องทักมานะ เป็นพี่นะไม่ต้องทักมานะครับเนาะเขาขอเก็บนะครับเนาะเป็นพระบ้านนะครับเนาะเป็นพระแบบ บ้านย่านะครับเนาะบ้านย่าบ้านพ่อนะครับก็ขออนุญาตเก็บนะครับเนาะ นะครับเพราะเอาไปให้ลูกหลานดูนะครับเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ นะครับเก๊มากเก๊เยอะนะครับเก๊จนคนพื้นที่อย่างผมกลัว <laughs> นะครับพูดกันตรงๆนะครับผมนะ เนาะก็โอเคนะครับนะก็มาบอกกล่าวกันนะครับเนาะเพราะว่ามาเที่ยวนะครับจังหวัดตากรอบนี้นะครับผมนะนี่นะครับบรรยากาศเขียวๆนะครับเนาะ นะครับเนาะพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะสมุทรปราการนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็ได้เช่าพระที่นะครับถูกอกถูกใจนะครับถูกอกถูกใจ เอามาอวดเอามาโชว์กันนะครับเนาะตามเหมือนแบบ สมาคมกาแฟนะครับเนาะเจอหน้ากันว่าวันนี้ได้อะไรมาอุ้ยวันนี้มันได้ได้นี่ประมาณนั้นนะอย่าไปซีเรียสกับมัน <laughs> นะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับ ธรรมชาติปลาปั๊มนะอยากให้ดูกันมันต้องคมนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ดูที่ผมบอกนะเส้นเสียนอะไรอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ คนโบราณเขายังบอกเลยนะครับเนาะดูให้เป็นพระปั๊มแล้วก็ดูเส้นเสี้ยนนะครับเนาะ นะครับคนพื้นที่โบราณเขาไม่มีมาไอ้ติ่งนั้นขีดนู้นขีดนี้นะครับเนาะนะครับคุณชี้จากพระในมือคุณนะมันก็ต้องมีหมดนะเพราะคุณดูจากสิ่งที่คุณมีถูกไหมครับนะครับถ้าผมชี้จากสิ่งที่มีก็ นี่ไงมันต้องเป็นตรงนี้เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยตัวนี่นี่ต้องเห็นไหมครับเนี่ยมันต้องสแลกสแลกอย่างเงี้ยมันต้องไหลๆอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ มันแค่นั้นเองนะ เพื่อนพี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะจะมาแบบ ผมเห็นบางคนนะครับเนาะคือนะครับเล่นพระเหรียญนะครับผมดูขอบตัดจริงนะผมดูขอบตัดผมเป็นคนหนึ่งที่ดูขอบตัดบางคนก็ไม่ดูนะครับถ้าผมดูได้ นะครับถ้าอันนี้มันดูง่ายนะครับมันดูง่ายที่ผมบอกนะครับแต่ถ้ามันดูยากก็ต้องแกะขอบตัด นะครับขอบตัดผมดูเพื่ออะไรนะครับเนาะพระปี1กว่า0กว่าถูกไหมครับ มันเป็นแบบเครื่องปั๊มตัดฉีกนะครับคนที่ไม่เข้าใจนะครับไปเช่าพระเหรียญที่ยังไม่แพงได้ครับมี0กว่า1กว่าที่ไม่แพงมี นะครับก็อย่าไปทะลึ่งเช่าพระแพงสิครับนะครับคุณไปเช่าพระที่ยังไม่แพงพระแท้0 กว่า 1 กว่ามีคุณเอามาดูครับขอบตัดฉีกมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นแหละครับนะครับแต่ถูกผมก็ไม่ถึงขนาดแบบเฮ้ยตัดฉีกนะตรงนี้มันต้องฉีกมันต้องยาวจุดจ่ายตังค์อันนั้นผมว่ามันก็เวอร์ไปนะครับเนาะเพราะอะไรนะครับเนาะคุณปั๊มนะครับคุณปั๊มพระเป็นหมื่นองค์เนี่ยนะครับเนาะหมื่นองค์นะครับเนาะ ปั๊ม1 2 3มันต้องเป็นรอยอย่างนั้นถูกไหมครับนะครับ4 5 6อะไร 4,000 5,000บล็อกไม่คมมันต้องมีตะไบรับคมครับนะครับมันต้องมีตะไบครับนะครับพอรับคมแล้วคุณว่ามันจะเหมือนกันไหมอ่ะมันจะมีไหมไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงที่เหมือนขอบตัดเหมือนบาร์โค้ดอ่ะ อันนี้ผมก็ฝากให้คิด <laughs> ผมก็ฝากให้คิดนะครับมันหลักความเป็นจริง นะครับถ้าเขามานั่งบอกจากสิ่งที่เขามีนะครับคือตรงนั้นมันมีจริงครับนะครับมันมีบาร์โค้ดอย่างนั้นมันมีจริงมันแท้จริงครับแต่เหรียญอื่นมันไม่มีก็ได้ครับนะครับแต่คุณให้ดูเป็นตัดฉีกอะ ถูกไหมครับก็ถึงบอกผมถึงบอกไงครับถ้าชี้กับสิ่งที่มีในมือคุณร้อยวันพันปีมันก็ถูกถูกไหมครับ นะครับอ่ะพูดง่ายๆเอานะครับ เหมือนใบไม้ไอ้พวกนี้เห็นไหมครับ อ่ะ มันก็คือใบไม้แท้หมดถูกไหมครับ อ่ะถ้าผมมีใบนี้ขึ้นมาสมมุตินะผมมีใบนี้นี่นะเว้ยใบไม้แท้มันต้องมีรูตรงนี้เนี่ยมันต้องมีรูมันถึงจะแท้ที่เหลือมันก็แท้หมดมันก็ใบเดียวกันหมดนะครับแต่ผมมาฉีกแต่ผมมาขีด ชี้ในใบที่ผมมีไง นะครับ นะครับ ไอ้คนชี้เขาก็ชี้ครับนะครับแต่ไอ้คนเชื่อก็เลือกที่จะเชื่อ ถูกไหมครับ นะครับนี่มันก็คือใบมันไม่มีรูมันก็คือใบไม้อะมันก็แท้มันก็คือใบไม้เหมือนกันนะถูกไหมครับความหมายผมคืออย่างนี้ นะครับเนาะธรรมชาติปั๊มอะไรมันต้องมีนะครับเนาะนะครับที่ผมบอกนะครับผมนะ ก็โอเค <laughs> นะครับเนาะวันนี้ก็ พอดีนะครับว่างๆเผามาเผาข้าวหลามกันนะครับเนาะมาเผาข้าวหลามแล้วก็พอว่างๆก็ นั่งเงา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 ก็โชว์ไปอีกองค์หนึ่งนะครับเนาะที่ได้เช่าถูกใจนะครับผมนะ นี่นะครับก็ แม่ยายเขานั่งเผาอยู่นู่นนะคุณวิทย์นะดูนะ สุกหรือยังนะครับก็ อันนี้เป็นกองฟางนะครับนู่น เห็นไหมครับเนาะนะนั่งเผากันอยู่นู่น เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ นู่น เห็นไหมครับข้าวหลามนะพี่นะ ก็เผาข้าวหลามเป็นประเพณีเป็น ความเชื่อนะครับสบายใจนะครับเนาะแล้วก็จะเอากลับไปกรุงเทพนะครับเนาะของฝากกรุงเทพนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับเนาะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนั่นแหละนะ ที่แบบเข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะเพราะถ้าพอจะได้ความรู้ได้แนวทางในการสะสมพระเล่นพระนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ